อ้ายครับ สุดท้ายนะครับ มีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยากจะมาเฮ็ดบ่ครับที่มีพื้นที่หน่อยๆแล้วก็ อ่าอยากเฮ็ดนะครับอ้าย
ก็ อยากฝากกับ แฟนเกษตรเฮานี่ล่ะว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดเกษตรเฮาก็ต้องมีใจในส่วนที่ว่า ฮักฮักฮักจริงๆนั่นล่ะครับ
ครับใจรักเนาะครับเนาะ
ใจรักคือ
อืม
ถ้าเฮาใจบ่สู้ ของมันก็บ่งาม
ครับ
แดดร้อนแน่ก็อดเอาเพราะว่าเฮา
ครับ
เกิดมาใน ชีวิตชาวนาเฮาก็ต้องสู้กับชีวิตที่มันสบายใจนี่ล่ะเฮ็ด ส่วนผสมผสานกับส่วนหมู่เด้อถ้าสนใจ
ครับผม ครับผม
ในเรื่องเฮ็ดเกษตรก็คือเอาใจใส่ฮักหรือเฮ็ดงานด้วยใจ
อ่า
อย่างอย่างอย่างสุดท้ายคือใจเฮานั่นล่ะสู้กับ เกษตรทุก สมัยนี้ยุคใหม่นี่เกษตรคือเอาใจว่ากันเลย
ครับผม เฮ็ดให้มันผสมผสานไว้เนาะครับเนาะให้มีกินมีหยังอันดับแรกต้องเฮ็ดให้มีกินก่อนแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นแม่น อันดับแรกก็ต้องเฮ็ดให้มีกินก่อน
ครับ เริ่มจากหน่อยๆก่อนเนาะครับเนาะจังขยับขยายไปนะครับของอ้ายเพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดทีเดียวหาไร่เบิดเนาะครับเนาะเฮาก็ปรับมาลองเบิ่งก่อนเออมันแม่นทางบ่เฮาเฮ็ดได้บ่
ครับ แม่น แม่นแม่นแม่น ครับ
ถ้าได้ก็จังปรับเปลี่ยนเพชรไปเนาะครับอ้าย
แม่นครับแม่นแม่น
โอ้นี่ก็ดีเลยครับ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรคือเก่านะครับ พี่น้องสวัสดีแล้วก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุขคนนะครับเด้อ อ่าก่อนอื่นนะครับ พี่น้องบ่าวฉลามจะพามาเบิ่งอีกนะครับ เป็นเพิ่นกำลังริเริ่มมาเฮ็ดนะครับ ออกจากสวนสารพัดนึกนะครับ เครือข่ายนะครับ พี่น้องอ่าอยู่ไกลๆกันนะครับนะครับ ก่อนอื่นไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่นนะครับ เป็นจังไดมาจังไดคือเด็กมาเฮ็ดเป็นสวนนะครับ อ่าอ้ายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวนะครับ
ผมท่องกาคำทองนินครับ
อ่าอายุจักปีครับ
อายุห้าสิบเอ็ดปี
ครับห้าสิบเอ็ดปีแล้วเนาะครับเนาะ อ่าเมื่อก่อนมันเป็นพื้นที่แบบใดครับแล้วก็เป็นจังไดมาจังไดครับ คือได้มาเฮ็ดหลายสิ่งหลายอย่างผสมผสานดีแฮงแต่ครับอ้าย
ก็เมื่อก่อนก็เป็น งานหน้านะครับเป็นหน้าดำไห้ดำหน้าเฮานี่แหละ
อืมเป็นพื้นที่หน้าแม่นบ่ครับแต่เก่า
ครับเป็นพื้นที่หน้า
อ๋อ อ่า แรงบันดาลใจอีหยังครับ คือได้ปรับเปลี่ยนมาเฮ็ดนะครับจังซี่
ก็ รู้สึกว่ามันก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะเวลาว่างมันหลายก็เลยเออมาอยู่ไร่อืยู่นามันก็
อ ม
เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาตอบโจทย์เฮาว่าเฮา มีความสุขสบายใจดีกว่า
ครับผมอืม
เวลาว่างใช้เวลาว่างมันเป็นประโยชน์นะครับ
เป็นพื้นที่จักไรครับอยู่นี่
พื้นที่หาไร่ครับเฮ็ด
หาอะไร
แต่ว่าเฮ็ดไอ้ สวนนี่ก็ประมาณ สิไร่นี่แหละครับไร่หนึ่ง
อืมเป็นสวนผสมผสานเนาะครับเนาะอ่าพาพี่น้องเฮายางเลาะเบิ่งนะครับจักหน่อยมีปลูกหยังแหน่ครับ
ครับ ครับ
เป็นผักกินได้เนาะครับเนาะหลัก โอ
ครับก็มันก็เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ
้
กินเฮ็ดธรรมดาบ่ได้ว่า
อืม ครับ
เฮ็ดไปแนวใดดอกเฮ็ดเป็น
ปลูกอยู่ปลูกกินนี่เนาะครับอ้ายเนาะ
ปลูกอยู่ปลูกกินครับ
<laughs> โอ้แต่ว่าก็งามนะครับเฮ็ดได้จักเดือนจักปีแล้วครับนี่
มันก็ได้ดีสองสองเดือนนี่แหละที่เขาเดือนที่สอง
สองเดือน โอ้ยผักกำลังงามเลยเนาะครับเนาะขนาดสองเดือนเองครับพี่น้อง มีหลายอย่างหลายแนวอืม หลักๆเขาใส่น้ำเป็นระบบน้ำแบบใดครับอยู่นี่
ไฟฟ้าอยู่ครับ เป็นไอ้ปั๊มเป็นปั๊มเป็นอะไร
อ๋อน้ำบาดาลใส่ปั๊มใส่ไฟฟ้าเฮาธรรมดานี่บ่ครับไอ้
บาดาล ครับซัมเมอร์นี่ละ
โอ้นี่ครับพื้นที่หาไร่แล้วก็มาปรับเปลี่ยน ปลูกสวนแล้วก็ปลูกผสมผสานเนาะครับเนาะ
ครับ
อืม เฮ็ดจักคนครับอยู่นี่ไอ้
สองคนกับยายกับแฟนนี่ละ
ครับเป็นครอบครัวเนาะครับไอ้เนาะ
ครับเป็นครอบครัว
โอ้ฟังตัวนี้ก็มีคลองน้ำนำบ่ครับไอ้
เออก็คิดอยากเฮ็ดคลองน้ำให้
อืมนี่ครับพี่น้อง
ให้มีน้ำมีในเพราะมันเป็นอุดมสมบูรณ์เพราะมัน
ครับ
เป็น
โอ
อัน้นี้นี่
ลึกปานใดครับอ้ายอยู่นี่
จกเม็ดเม็ดห้าสิบครับ
เมตรห้าสิบ โอ้ความกว้างเลยครับ
กว้างกว้างสองสองเมตรครับ
สองเมตรเนาะพอได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะอ้ายเนาะ
พอได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาย่ำ
โอ้ข้างบนกับปลูกกล้วยนะครับขนาดเริ่มเฮ็ดนะครับพี่น้อง แค่สองเดือน โอ้มีของกินแล้วเนาะอ้ายเนาะ
ครับก็มีมีแน่ละล่ะ
<laughs> อืม
หลายอย่าง
ครับผม พวกบักพริกนะครับพวกพริกพวกหยังกับบ่อึดกินอึดอยากแล้วเนาะอ้ายเนาะซ้ำนี่
ครับก็พอได้ ตัวเรือนเฮาได้ลาบ่ทันได้พอขายดอกก็พอได้กินพอได้อยากนั่น
อืม ครับ ลดรายจ่ายเนาะครับเนาะ
ลดรายจ่าย
อ่าลดรายจ่ายก็เหมือนเพิ่มรายได้นะครับพี่น้องบ่ต้องซื้อนะครับ มีอยู่มีกิน โอ้ยเบิ่งดีครับ ตัวนี้คืออีหยังล่ะครับไอ้นี่ปลูก
ถั่วดินถั่วดิน
ถั่วดินบ่ครับ
แม่น
อืม อายุจักเดือนครับจังสิสามารถเก็บผลผลิตได้ครับตัวนี้
สี่เดือนครับสี่เดือน
ประมาณสี่เดือน
ประมาณสี่เดือน
อืม ตัวนี้เขาก็ไว้กินแล้วก็เหลือกินก็จังขายไปเนาะไอ้เนาะ
แม่น
โอ้ เฮ็ดดีคือกันครับข้าวโพดปลูกนี่เป็นข้าวโพดพันธุ์หยังครับไอ้
ข้าวโพด สอนแดงอันนี้ละพันธุ์อะไรข้าวเหนียวเขาเขาเอิ้นกับข้าวเหนียวเนาะ
อืม ข้าวโพดกินบ้านเฮานี่บ่ครับ
ข้าวโพดกินบ้านเฮาข้าวเหนียวนี่ล่ะ
เป็นข้าวเหนียว
อืม
โอ้บนบ่มีหนอนมีหยังบ่ครับไอ้
ก็มีแน่อยู่ครับก็ปล่อย ปล่อยไปตามธรรมชาติมัน
เฮาปลูกไปกินเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ก็มีแซมพวกเป็นบักอื้อน้ำบ่ครับนี่
ก็แซมบักยื้อเนาะ
แซมบักอื้อน้ำ โอ้ฝากทอง อืมหดน้ำนี่ เฮาหดดูปานใดครับไอ้
หดหดน้ำมาแรงเมื่อละเมื่อละเทื่อจะ น้ำมาแรงก็ยังหดแต่ช่วงแรงนี่ล่ะ
โอ้หดแต่ช่วงแรง
ครับ
โอ้ลักๆบ้านเฮาเฮ็ดหยังครับไอ้ ที่มีงานประจำเฮ็ดอีหยังอยู่บ่ครับ
หลักๆบ่บ่มีงานประจำได้เพราะว่าถ้า อยู่บ้านมันบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะก็มีแต่อาศัยแต่ลูกแต่เต้าอยู่กรุงเทพกรุงไทยนั่นล่ะ
ครับ อืมครับ โอ้ในหลุมหนึงนี่อ้ายก็ปลูกเป็นมีฮอดบักแตงโมนำบ่ครับนี่
แม่เราใส่
โอ้
ซ้ำกัน
แตงโมกำลังออกลูกครับ โอ้มีอยู่มีกินครับซ้ำนี่ อ่า เบิ่งดีครับพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับ กับสวนสารพัดนึกนะครับได้แรงบันดาลใจจากสวนเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ่า โอ้เบิ่งดีครับนี่ กล้วยที่เขาเอามาปลูกเป็นกล้วยสายพันธุ์ใดครับ
ท่าน ในเราท่านยังกับเราน้ำว่าบ่
กล้วยน้ำว้าเฮาเนาะ
ธรรมดาเฮานี่ล่ะ
โอ้น้ำว้าก็มีครับ โอ้พื้นที่ก็จะลงไปจังสีเนาะครับไอ้
แม่นนะก็เป็นไป
อืมแล้วก็มาปรับเฮาเฮาต้อง ถมที่คูนแม่นบ่ครับ
ถมถมครับถมถม
เฮาปรับพื้นที่แล้วคือเฮา
ปรับ
เฮ็ดเป็นคู่นะครับอ๋อโอเป็นโน่น
ครับ ครับ
ถมที่นะครับ จากที่หน้า เฮาเอาดินนี่เอาดินมาจากทางไหนครับไอ้
ต้นดินสองฝั่งสองฝั่งเอาดันเข้ามาหากัน
อืมดันมาหากัน
เพราะว่ามันเป็นโน่นเป็นโน่นอยู่แล้วนะครับก็เลยเอาเอาทั้งขางมาใส่ใส่กลาง
เป็นโน่นอยู่แล้ว ก็บ่ได้ใส่ดินหลายเนาะครับเนาะ
แม่นมันมันโน่นอยู่แล้ว
อ๋อ ดีดีครับ เขาใส่ทุนที่มาเฮ็ดซ้ำนี่ใส่ทุนประมาณเท่าไหร่ครับไอ้
ทุน ถึงพันอยู่ว่าเอาตัวแนวพักแนวนี่เฮานี่
อืม
เพราะว่าเฮามีของของเดิมไว้เฮ็ดไว้แต่แต่หลายปีนะ
คือลงทุนต่ำแห้ง
แม่นแม่น
นะครับเนาะแล้วก็ ทุนที่มาคูณที่ก็สิประมาณหนึงนะครับเนาะ
โอ้ แต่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 ฝนมันก็สี่พันเนาะแต่หลายปีเลย
ครับ
ก็มาปลูกพริกก็ห่างเงินกันไปพักหนึ่งก็กลับมา
โอ้ ครับ
นี่ล่ะแรงบันดาลใจจากสวนสารพัดนึกเพิ่นอาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งก็เลยว่าเออมาอยู่หน้าน้ำกันเลยมา
อืม ครับ
สร้างสีสันให้กลุ่มกันนะให้อยู่น้ำกัน
ครับเป็นเครือข่ายนะครับเนาะ
เป็นเครือข่ายน้ำเดียวกัน
ซอยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ พี่น้อง
ครับ
โอ้เฮ็ดดีแห่งนะครับ พี่น้องฟังทั้งบีเพิ่นมีหอดแตงนะครับบักแตงอิหยังครับแตงไทย
แตงไทยแตงนี่ล่ะ
แม่นบ่ครับ แตงไทยแตงโมข้าวโพด
แตง
<laughs> ซ้ำนี่ก็มีความสุขดีเนาะครับอ้ายเนาะมาอยู่จังซี่เที่ยวไปเที่ยวมาบ่ครับ
เที่ยวไปเที่ยวมาอันนอนอยู่เครื่องบาทเหมือน
อืมเบิ่งดีครับเครือออกดีครับ บัดนี้การดูแลรักษานี่ของอ้ายนี่เฮ็ดเป็นจังไดครับอ้าย
เฮ็ดแบบธรรมดาก็คือมีฝุ่นมีปุ๋ยแล้วบ่ได้ใส่ไอ้ คือหมู่เพิ่นว่าสวนไอ้ปลอดสาร
โอ้เฮ็ดแบบปลอดสารบ่ครับเฮ็ดอยู่นี่
ก็บ่ทันปลอดแห้งครับก็มีอยู่
อืมอินทรีย์เคมีนี่บ่ครับเนาะ
อินทรีย์เคมีแต่ว่ารสแน่ก็คือเคมีนั่นล่ะ
พวกยาฉีดจังซี่บ่ครับอ้าย
พวกยาเสียดก็เสียดอยู่หันบ่เลย มันโดนนี่เสียดตัวนึง
อ
ว่าไรแมืลง
ม ครับ อ่าอ้ายครับ สุดท้ายนะครับ มีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยากจะมาเฮ็ดบ่ครับที่มีพื้นที่หน่อยๆแล้วก็ อ่าอยากเฮ็ดนะครับอ้าย
ก็ อยากฝากกับ แฟนเกษตรเฮานี่ล่ะว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดเกษตรเฮาก็ต้องมีใจในส่วนที่ว่า ฮักฮักฮักจริงๆนั่นล่ะครับ
ครับใจรักเนาะครับเนาะ
ใจรักคือ
อืม
ถ้าเฮาใจบ่สู้ ของก็บ่งาม
ครับ
แดดร้อนแน่ก็อดเอาเพราะว่าเฮา
ครับ
เกิดมาใน ชีวิตชาวนาเราก็ต้องสู้กับชีวิตที่มันสบายใจนี่ล่ะเฮ็ด สวนผสมผสานกับสวนหมู่เด้อถ้าสนใจ
ครับผม ครับผม
ในเรื่องเฮ็ดเกษตรก็คือเอาใจใส่ฮักด้วยเฮ็ดงานด้วยใจ
อ่า
อย่างอย่างอย่างสุดท้ายคือใจเฮานั่นล่ะสู้กับเกษตรทุก สมัยนี้ยุคใหม่นี่เกษตรคือเอาใจว่ากันเลย
ครับผม เฮ็ดให้มันผสมผสานไว้เนาะครับเนาะให้มีกินมีหยัง
แม่นแม่น ครับ
อันดับแรกต้องเฮ็ดให้มีกินก่อนแม่นบ่ครับอ้าย
อันดับแรกก็ต้องเฮ็ดให้มีกินก่อน
ครับ เริ่มจากหน่อยๆก่อนเนาะครับเนาะจังขยับขยายไปนะครับของอ้ายเพิ่นก็บ่ได้มาเฮ็ดทีเดียวหาไร่เบิดเนาะครับเนาะเฮาก็ปรับมาลองเบิ่งก่อนเออมันแม่นทางบ่เฮาเฮ็ดได้บ่
ครับ แม่น แม่นแม่นแม่น ครับ
ถ้าได้ก็จังปรับเปลี่ยนเพชรไปเนาะครับอ้าย
แม่นครับแม่นแม่น
โอ้นี่ก็ดีเลยครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องลงมือทำเนาะครับเนาะ
ก็ต้องลงมือทำใส่เอาใจใส่
การเอาใจใส่ สุดท้ายนะครับบ่าวสลามก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับอ่าอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับอ้ายเพื่อนนะครับเป็นแค่เริ่มต้น สอง เดือนนะครับ พี่น้อง พอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณอ้ายนะครับ อีกทีนึงนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ